ต้องบอกเลยเนาะพี่เพลินว่าซื้อตั๋วง่ายมาก
คนที่อยู่ที่ซิดนีย์เนี่ยก็คือใช้ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของ grocery shopping ทั่วไป
ร้านชำเต็มไปหมดเลยไทยเนาะเราก็จะเจอตู้เต่าบินซิดนีย์ก็มีเหมือนกัน
ปรึกษาเรียนต่อ ยู เค ยู เอส เอ Australia กับพี่ WIN Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการกว่า สองร้อย มหาวิทยาลัย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ดูให้จบนะคะ เพราะพี่วินเอาทุนการศึกษาดีๆมาบอกน้องๆด้วยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
Train Station ค่ะสำหรับที่เราจะเข้าเมืองกันนะคะ
ง่ายมากๆเลยนะคะ น้องๆ คนไหนที่ลง airport นะคะที่ซิดนีย์นะคะ
อืม
เดินมาเลยค่ะตาม terminal นะคะ จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะเลยนะคะ
ใช่นี
เราสามารถขึ้นรถไฟนะคะ
่
เข้าเมืองได้เลยง่ายสบายมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นยังไงซื้อตั๋วยังไงไปลงสถานีไหน ไปดูกันเลย
ว่า
ง่ายมากๆเลยเห็นไหมจะมีแบบ station บอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหน domestic นะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นว่าเราจะไปลงที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงที่เซ็นทรัลกันนะคะก็คือซึ่งเป็น
อืม
city center ของ ซี บี ดี ซิดนีย์เลยนะคะใครสัมภาระเยอะกระเป๋าใบใหญ่แบบนี้นะคะ
ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
อืม
สะดวกสบายมากนะคะ มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนเลย
มีลิฟต์
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า train station ข้างบนหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้า station แล้วนะคะ ที่เราจะขึ้น train เข้าเมืองกันเนาะต้องบอกเลยเนาะพี่เพลินว่าซื้อตั๋วง่ายมาก
อืม ใช่ก็
ไม่มีพนักงานขายตั๋วเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีใครคุยด้วยเลย
ไม่มีใครคุยได้เลยนะคะ เพราะว่าระบบที่นี่นะคะ
<laughs>
เขาใช้การ์ดกันหมดแล้วนะคะ
ถูกต้อง
สำหรับใครที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ บอกเลยว่าต้องมี Opal Card นะคะสามารถเติมเงินครั้งแรกนะคะสี่สิบ
ใช่ อืม
นะคะ เหรียญ top up ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ในการคมนาคมขนส่งในทั่วซิดนีย์ได้เลย
ถูกต้อง
หรือถ้าไม่ซื้อบัตรเราก็สามารถใช้เป็น
อืมไม่มี
Travel Card นะคะ
หรือ credit card ที่มีตัว
นะคะ
PayWave ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
Central Train Station ของซิดนีย์ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะชวนกันมาเดินซูเปอร์ที่ซิดนีย์กันเนาะพี่เพอร์ลี
อืมใช่ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์หลักๆที่คนที่อยู่ที่ซิดนีย์เนี่ยก็คือใช้ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของ grocery shopping ทั่วไปนะคะ
ได้เลยข้างหลังนะคะ อยู่ที่นี่เลย ใหญ่โตเลยชื่อ Coles นะคะ
โห ใช
หาได้ตามทั่วไปในซิดนีย์เลยนะคะเนี่ยเราจะซื้ออะไรที่
่ ถูก
Coles กันได้บ้างนะคะ
โอเคค่ะไปกันเลยตามมาตามมา
เสร็จแล้วนะคะกับภารกิจช้อปปิ้งที่ Coles นะคะพี่พรีน
ได้กันมาแล้วหนักมากแต่ว่างบที่ให้ไป
เท่าไหร่ ยังไงเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเปิดถุงกันดีกว่ากลับดูกันที่บ้านเลย
ได้ค่ะตามไปเลย
ตอนนี้นะคะหลังที่เรามาตรงนี้แล้วคือแบบมันเป็นไทยทาวน์จริงๆพี่เพอรีนคือมองไปฝั่งตรงข้ามคือแบบร้านชำเต็มไปหมดเลย แล้วก็แบบ
เป็นแต่ร้านไทยทั้งนั้นเลยนะตรงเนี้ยแล้วก็ดูฝั่งนู้นพี่โซอี้นู่น
เอออาหารไทย เฮ้ยคุณ
สำเพ็ง
สำเพ็งซิดนีย์ร้านอาหารไทยเต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่
มีให้ครบแบบเลือกสรรได้หมดเลยใครคิดถึงบ้าน
ก็คือถ้าไม่ทำเนาะถ้าเกิดว่าไม่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยๆเรียนมาเห่นื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็
ใช ใช่แล้วนะคะก็มาที่ไทยทาวน์
ซื้อทานได้ใช่
ไทยทาวน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เลิศ
ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ไทยทาวน์นะคะ
ใช
เดิน่ข้ามออกมาจากร้านพรทิพย์ก็จะมีแคปิตอลนะคะ
อืม ถูกต้องไทยทาวน์ก็จะอยู่ที่ Campbell Street นะคะประมาณนั้น
ก็จะมีตึกอาคารหนึ่งที่เรียกว่า Capital Square ตึกนี้นะคะ
อืม ใช่สังเกต
สิ่งหนึ่งเลยที่แบบว่ามีคนกระซิบมาว่าต้องแบบมาต้องมาดูที่นี่นะคะเป็นอะไร
ต้องมา หายไม่ถูกใจแน่นอนอ่ะไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะมาดูกันก็คือ คุณคุ้นกันไหม อยู่ที่แบบว่าไทยเนาะเราก็จะเจอตู้เต่าบินซิดนีย์ก็มีเหมือนกันเผื่อใครที่แบบว่าติดเต่าบินเรารู้สึกว่าแบบว่า เอ้ย มานี่จะได้กินไหมนะคะ มีเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาเรียบร้อยเนาะพี่เคอรีน
ใช่กลับบ้านแล้วก็เมื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้เนาะเราก็ได้ไปช้อปปิ้งที่ Coles กันมานะคะเป็น grocery shopping ของกินของใช้ที่จำเป็นในการใช้ชีวิต
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะ
อือฮึโอเค
โอเค
Two thousand years later.
เราใช้เงินไปทั้งหมด ห้าสิบเก้าจุดสามสาม
อืม
รวมส่วนลดใดๆทั้งหมดนะคะ รวมส่วนลดอะไรแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย ห้าสิบเก้าจุดสามสาม
ค่ะ
คือแบบนิดเดียวถึง หกสิบ แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าของมันเยอะมาก
ใช่
เราอาจจะใช้มากกว่าแบบ
อืม
สอง มื้อ สาม มื้อเลยก็ได้
ใช
ขึ้นอยู่กับการแบ่งสัดส่วนนะ
่